สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อครับกับคายอ้อนะ เออก็ได้ฟัง เสี่ยนนท์กับบอสโจคุยกันนะครับเออได้คุยกัน นะ ไปต่อนะไปต่อ ก็ตอนนี้ก็กำลังระดม ความคิดกันว่าจะเอาใครมาเป็นผู้กำกับนะครับเออ ก็ต้องมีตัวเลือกหนึ่ง สอง สาม สี่นะเออก็มานั่งคิดกันว่าเออ พอจะติดต่อใครได้ใครว่างนะ ก็ ระดมสมองกันตอนนี้นะครับ เครียดนะครับ <laughs> เออการทำหนังนี่มันเครียดนะ เออ ก็ต้องหาผู้กำกับใหม่นะเออแต่จะเอาใครแค่นั้นแหละนะเออเขาก็มีตัวเลือกกันอยู่ในใจแล้วนะ แต่ก็ยัง ยังก็ต้องคุยกัน นะ ต้องคุยกันกับคนนู้นคนนี้นะถามกัน กับพวกที่ ร่วมทุนสร้างนะเออร่วมทุนสร้าง ก็ต้องคุยกันแล้วก็คุยกับเพื่อนๆคนนู้นคนนี้มีใครแนะนำดีๆนะเออ แนะนำดีๆเขาก็ต้องคุยกัน กับ ผู้ร่วมลงทุนนะเออ ก็มันก็ยังไม่ทัน ได้ไปถึงไหนเลยมันดังซะแล้วนะเออคนรู้จักทั่วกันหมดแล้วทีแรกเขาก็ว่านึกว่าเป็นคอนเทนต์ทำไปทำมามันไม่ใช่คอนเทนต์นะสินะเออ มันเป็นเรื่องจริง นะเออ ก็ก็ต้องดูกันว่าจะเอายังไงต่อไปว่า แต่ สร้างต่อนะต่อแน่มีแน่คายอ้อหนังเรื่องนี้มีแน่แต่ระยะเวลานะมันจะมันจะทอดออกไปอีกหน่อยหนึ่งอะ มันไม่ใช่กำหนดการเดิมนะมันก็จะยืดไปอีกหน่อยนะเออ แต่ก็ต้องดูทีมงานนะนะของผู้กำกับของ การถ่ายทำว่าจะ ไวทีมงานใหญ่เล็กแค่ไหนนะเออ ว่ามันก็ ต้องมี ทีมงาน นะก็ต้องดูบทอีกนะ เออเพราะว่าเขาก็ยังไม่เห็นบทเลยคายอ้อเนี่ย จริงๆแล้วเขาก็ว่ายังไม่ไม่ทันได้เห็นบทเห็นอะไร แต่จริงๆแล้วผมก็ไม่ทราบว่าเห็นหรือไม่เห็นนะฟังฟังเขาพูดมา ว่าเออก็ยังไม่ทันเห็นบทหนังนะ เออ ก็ตอนนี้ก็กำลังระดม ระดมมันสมองโอ้คิดปวดหัวเลย บอสโจหน้าดำคร่ำเครียดเลยโอ้โหต้องเห็นใจนะเออ บอสโจเป็นหลักอยู่แล้วใช่ไหมกับเพื่อนๆนะ ก็เห็นกับบอสโจ นะเออเพื่อนฝูงกัน นะ เออก็เอา บอสโจสร้างก็มามาช่วยกัน คนนู้นคนนี้นะ ก็เบ็ดเสร็จแล้วก็กะว่าประมาณสักสิบล้านนะเออหนังเรื่องนี้นะ จะบวกลบอะไรมากน้อยแค่ไหนก็บานปลายแค่ไหนอะไรก็เดี๋ยวก็ต้องลองดูฟังดูอีกทีหนึ่ง นะตอนนี้เขาก็กำลังดูดูอยู่ว่าจะเอาใครมาเป็นผู้กำกับนะเขาก็พยายามติดต่อคนนู้นคนนี้แหละนะ เขาก็ต้องมีรายชื่ออยู่ในใจแล้วหนึ่งสองสามสี่อ่ะ แล้วก็มาเลือกกันนะว่าจะเอาใคร แต่เราก็รอรอรอนะเออเราเป็น เอฟ ซี เราเป็น เอฟ ซี นะเราก็รอ เราก็ พยายามฟังข่าวฟังข่าวนะ ของหนังเรื่องคายอ้อนะ หนังเรื่องคายอ้อ มันมีปัญหาแบบนี้แล้วเรา เราก็ อยากจะติดตามนะ <laughs> ก็อยากจะดูว่าเออมัน มันเป็นยังไง คายอ้อนะ มันเป็นแนวไหนก็รู้ว่าแนวหมอลำเนี่ย นะ เออหมอลำเป็นวงดนตรีหรืออะไร แล้วก็เอา ประวัติแบบไหนมานะเออประวัติของวงสาวน้อย การตั้งวงการอะไรไปแสดงที่นู่นที่นี่หรืออะไรมีเหตุการณ์อะไรเนี่ย เข้ามาเงี้ยเราก็ต้องรอดูบทก่อนนะอืม เขาก็ต้องรอดูบท บทเขียนบทแล้วก็ประมาณ เดือนสองเดือนนั่นแหละนะเออ เดือนสองเดือนยังเลเต็มที่ก็ต้อง ประมาณสองเดือนนั่นแหละนะเออ เห็นบทแล้วก็มากำหนดตัวนะ ตัวละคร ใครพระเอกใครนางเอกนะใครเป็นตัวยืนนะ ใครเป็นตัวรองเออ มันจะสนุกสนานแค่ไหนหรืออะไรยังไงก็เดี๋ยวก็ต้องรอชมดู ทุกคนตอนนี้เขาก็รอชมอยู่แล้ว <laughs> นะเออเพราะว่ามันดังก่อนก่อนหนังจะถ่ายทำอีกเนี่ยเรื่องเนี้ย มันมันเป็นอะไรที่ว่า ก็เราติดตามวงสาวน้อยเราก็ได้ยินข่าวมาเรื่อยๆนะ กับการทำหนังของคายอ้อ นะของบอสโจที่ว่าจะสร้างหนังเรื่องคายอ้อเนี่ย เราก็ติดตามมาตลอดนะว่าเออมันเป็นยังไง นะอืมเราก็อยากจะชมเพราะว่าเออ ก็พวกพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มั่งพวกเพื่อนเพื่อนบอสโจมั่งอะไรมั่งตอนนี้ก็สามสิบสี่สิบรอบแล้วที่เขาเหมาโลงไว้อะนะเออ เหมาโลงให้ดูฟรี ก็คิดดูเองรอบมันก็ สามหมื่นกว่านะตอนนี้ก็สามสิบสี่สิบ รอบเข้าไปแล้วนะเออหนังยัง ยังไม่ทันอะไรเลยนะนะมีคน เขาจองรอบไปแล้วนะเหมารอบไปแล้ว ของโรงหนังเออ ก็เราก็ต้องติดตามนะเราก็ติดตามข่าวข่าวมาเรื่อยๆนะเออ ผมก็จะพยายามนะ ฟังข่าวข่าว เอามาเล่าเอามาสู่กันฟังกับพวก พี่ๆ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลายนะอืม ตอนนี้เราก็ติดตามวงสาวน้อยก่อนนะเออ ว่าไปเล่นที่ไหนตอนนี้ก็วง มินินะ เพราะวงใหญ่ยังไม่ทันขยับ ยังไม่ทันขยับก็รออีกแป๊บหนึ่งนะ รออีกเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ขยับละ ฤดูกาลหน้าเนี่ยก็คง ชึงกันหลายวงแหละปรับปรุงกันหน้าดูนะ เออแข่งขันกันหน้าดูกับวงหมอลำเนี่ยโอ้โห ไม่ใช่ว่านั่นนั่นนะวงหมอลำนี่แข่งกันโอ้โห ระบบไฟแสงสีเสียงนี่ไปดูได้เลยแต่ละวงนี่โอ้โห ลงทุนเยอะนะวงหมอลำเนี่ย หรือว่าการแสดงของวงหมอลำแต่ละฉากละฉากนี่ก็ต้องลงทุนเยอะเหมือนกัน เสื้อผ้าหน้าผม นะ ชุดออกมาเป็นคอนเซปต์แบบไหนยังไง ทำโชว์ชุดชุดนี่หลายตังค์นะ โชว์ชุดนี่ทำนี่โอ้โห หลายตังค์เลยนะ เขาไม่น่าเชื่อนะ แต่ละช็อตละช็อตของวงหมอลำนี่ โอ้โห คนนู้นคนนี้ร้องนะ พวกแดนเซอร์พวกอะไรชุดนี่โอ้โห ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละว่าเออ ลงทุนเยอะนะวงหมอลำเนี่ย สมัยก่อนก็ อยู่ภาคกลางก็ดูแต่พวกวงดนตรีเดี๋ยวนี้วงดนตรีมันก็ซบเซาลงไป กับหมอลำกระเตื้องขึ้นมาเออ นะ เออวงหมอลำนี่สวนกระแสมาเลยฮะ แต่วงดนตรีของภาคกลางภาคอะไรนี่เดี๋ยวนี้มันก็ลดน้อยถอยลงไปเรื่อยเรื่อยผมก็ไม่เคย รู้ข่าวข่าวอะไรกี่มันน้อยเดี๋ยวนี้นะวงดนตรีสมัยก่อนนี่ วงดนตรีนี่โอ้โหเกลื่อนเลยนะทุกงานทุกวัดนะเดี๋ยวนี้พวกหมอลำก็เออ คณะหมอลำ กลับเยอะขึ้นแบบ เป็นเลยร้อยวงอ่ะทางภาคอีสานนะ นะ เออ มากน้อยอะไรใคร มีงานทั้งปีไม่ทั้งปีอะไรก็แล้วแต่ละวงนะเออ คนชอบวงไหนก็ ไปหาวงนั้นนะเออ แต่ภาคกลางนี่กลับเงียบนะกลับเงียบพวกเพลงลูกทุ่งพวกอะไรนักร้องลูกทุ่งวงลูกทุ่งพูดง่ายวงลูกทุ่งอ่ะ เดี๋ยวนี้เงียบนักร้องไปร้องที่ไหนก็เอา ไปแต่ตัวก็มี ดนตรีดนตรีเขามีเตรียมพร้อมหางเครื่องเขาเตรียมพร้อมไปแต่ตัวไปถึงก็ขึ้นร้องเพลง นะ กี่เพลงก็ว่ากันไปนะเออเดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายนะ แต่หมอลำไม่ได้อย่างนั้นสิเดี๋ยวนี้นะ หมอลำเดี๋ยวไปเป็นคณะโอ้โห กี่ร้อยชีวิตเดี๋ยวนี้ สมัยก่อนก็ลูกทุ่งก็แบบนี้แหละไปแบบนี้แหละ นะปรึกษายันยอดรักพุ่มพวงสมัยก่อนก็อย่างนี้แหละออกทัวร์แบบ แบบสาวน้อย นะเออ เวลาไม่มีงานสมัยก่อน ลูกทุ่งนี่ถ้าไม่มีงานมีการนี่ก็มาปิดวิกกันนะปิดวิกกัน ปิดวิก ก็ เดี๋ยวนี้มันไม่อย่างนั้นสิ ดนตรีลูกทุ่งภาคกลางรู้สึกว่ามันจะซบเซาไป นะไม่เหมือนหมอลำโอ้โห แข่งขันกันน่าดูเลยหมอลำนี่นะ ก็มันดูครบเครื่องอะนะเออมันดูครบเครื่องเราชอบใครอะไรเนี่ย นะ และเดี๋ยวนี้มันมี การถ่ายทำคอนเทนต์ทำ YouTube ทำอะไรลงในโซเชียลกันมากๆก็พาให้คนก็ติดตามกันนะใครชอบใครอะไรก็ไปติดตามกัน ส่วนผมก็ชอบวงสาวน้อยนะชอบอุ๋งอิ๋งผมก็มาทำมาคุย กับอุ๋งอิ๋งบางทีก็ไปไหว้พระไหว้เจ้ามั่งอะไรมั่ง นะเออ ลงมั่งอะไรมั่งแต่จริงๆแล้วผมมาติดตามเนี่ยวง หมอลำเนี่ยก็เพราะอุ๋งอิ๋ง นะก็เลยทำช่องไว้คุย ไว้พูดไว้คุยกันนิดนิดหน่อยหน่อยวันวันหนึ่งนะเออคุยกัน นะเออ ก็คุยกันมั่งรู้ข่าวข่าวอะไรมามั่งก็มาคุยกันมีเวลาก็ นะเออ แต่ก็พูดถึงคายอ้อก็ นะ มีแน่ นะเออ ถ่ายทำต่อแน่แต่ตอนนี้ก็กำลังระดมระดมมันสมองกัน ว่าจะเอา ผู้กำกับใครดีหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้ก็คิดกัน ไล่มาเลยคนนี้คนคนนี้นะแล้วก็มาคุยกันว่าเออคนนี้เป็นยังไง นะ เออ เขาก็พยายามคิดพยายามจะหาเฟ้นหาก็ไวๆนี้แหละเดี๋ยวคงได้เดี๋ยวคงรู้ข่าว นะ ได้ผู้กำกับแล้วก็ต้อง รอรอบทอีกรอบทอีกก็ อย่างน้อยก็สองเดือนเนี่ย นะ ประมาณสองเดือนนั่นแหละบทเขียนบท ก็ ก็รอชมนะพวกเราเป็น เอฟ ซี เราก็รอชมก็อยากจะรู้ว่าเออหนังมันถ่ายทำมันสวยงามขนาดไหนเออลูกทุ่งนะ เออ ท้องนาป่าเขามันมีกี่นั่นมียังไงมั่ง จะบูหรือว่าจะอะไรนะเออเขาว่ามีทุกรสมีทุกรส เออ ก็สนุกสนานแหละสนุกก็คงสนุกแน่เพราะว่ามี เอ่อ มีหลายคนแล้วมาเข้าฉากแล้วก็ พวก เอ่อยังไงล่ะพวกหมอลำพวกอะไรอย่างเงี้ย นะเขาก็มาร่วมแสดงเนี่ยก็คงคงสนุกสนานแหละนะ ก็คงคึกคืนแหละงานนี้นะ ก็วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ